อืม กาแฟลูก จ๊ะเอ มาดูหน้าบ้านเลยลูก หืมชอบไหมบรรยากาศดีไหมลูก อันนี้ใคร พี่ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก อันนี้คือพี่ตัวเล็ก อันนู้นกาแฟไม่เอาใครเลย กาแฟเนี่ย กาแฟ ไม่เอาใครเลย โดดเดี่ยวเดียวได้ ชอบชอบไหมลูก ชอบไหมหนูชอบไหมเออ เฮ้ย